อ๋อสวัสดีค่ะชาวตักศิลานะคะอย่าลืมออกกำลังกายกันค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแจ๊ดด้วยค่ะจำไม่ได้ชอบมากเลยเพลงเนี้ย ไม่แรดอยู่ยากค่ะสแกนกันหรือยังคะสแกนหรือยังคะ รวยรวยสวยค่ะอึบ อึบนะคะ วันนี้สนุกสนานกันนิดนึงนะคะอย่าเศร้าค่ะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะทำงานกันวันสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ค่ะนะคะ สแกนจิตใต้สำนึกค่ะ ต้องแรดมากๆขอบคุณคุณแจ๊ดด้วยนะคะทำเพลงสนุกสนุกมาให้เรานะคะค่ะหาฟังกันได้เลยค่ะนะคะค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เมรี่ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะนะคะเรื่องอะไรหรอ เรื่องสแกนจิตไปแล้วใช่ไหมคะนะคะก็เรื่องขับรถอะค่ะอาจารย์อยากจะเตือนทุกท่านนะคะเวลาขับรถอะค่ะนะคะกรุณาใจเย็นๆกันนิดนึงทำตามกฎจราจรทุกวันนี้รถติดทุกคนเครียดเครียดทุกเรื่องนะคะเราจะคลายเครียดยังไงนะคะอย่างอาจารย์เมรี่เนี่ยจะคลายเครียดอย่างเงี้ยค่ะเปิดเพลงสนุกๆแล้วก็ เต้นแบบมารัดอยู่ยากเนี่ยค่ะมันจังเลยนะคะเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะและเราก็นั่งสแกนไปนะคะก็ใกล้แล้วนะคะวันที่16แล้วเดี๋ยววันที่15เนี้ยอาจารย์ก็มีเลขสวยๆนะคะส่วนวันที่16ก็มีเลขสวยๆไม่รู้จะออกทันออกอยู่แล้วออกก่อนนะคะเราก็ออกกันนะคะค่ะสำหรับวันที่15นี้อาจารย์เมรี่ก็ฝากเรื่องรถไว้นิดนึงนะคะตรวจเช็คเครื่องเช้ามาที่ตื่นขึ้นมานะคะจริงๆแล้วนะคะผู้หญิงเราต้องรู้ไว้มั่งว่าเราต้องตรวจอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลย1ยางลมนะคะ2น้ำมีไหมนะคะ3น้ำมันเครื่องเราถ่ายหรือยังเปิดฝากระโปรงอย่าเปิดกระโปรงตัวเองนะคะไม่แรดอยู่ยากค่ะสวยและรวยมากค่ะนะคะชอบอาจารย์เมรี่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เมรี่ด้วยอ้าวถึงไหนละเรื่องรถนะคะเปิดฝากระโปรงขึ้นมาค่ะแล้วก็เช็คน้ำนะคะเช็คน้ำดูว่ามีน้ำอยู่ไหมมีรถไม่ได้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะเพื่อนๆใช้น้ำด้วยค่ะนะคะ น้ำเช็คน้ำนะคะแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องแล้วเราก็สตาร์ทดูว่ามีอะไรเสียงมันผิดปกติบ้างไหมควรจะเช็คอย่างรถใหม่เนี่ยก็อาทิตย์ละครั้งนะคะส่วนรถเก่าเนี่ยวันเว้นวันหรือว่าทุกวันก็ได้นะคะเพื่อความปลอดภัยเราเป็นผู้หญิงค่ะเราต้องดูแลตัวเองค่ะผู้หญิงแกร่งอย่างเรานะคะต้องดูแลตัวเองค่ะไม่แรดอยู่ยาก เอ๊บ เอ๊บแน่นะคะแล้วก็ขับรถนะคะระวังกดล็อกทุกครั้งแต่ถ้าสมัยนี้รถมันดีค่ะรถรุ่นใหม่นะคะก็คือสตาร์ทขับไปมันล็อกทันทีใช่ไหมคะแต่เราเจอผู้ชายหนุ่มๆหล่อๆข้างๆกายเวลา ไฟแดงทำยังไงคะหันไปยิ้มค่ะยิ้มเช็คเรตติ้งกันดีกว่าไหม แต่จริงๆแล้วนะคะขับรถต้องใจเย็นนิดนึงค่ะนะคะใครปาดหน้าเราใครมาแซงปรื๊ดไปให้คิดเสมอค่ะเขาปวดท้องอยู่ นะคะเขาปวดท้องอยู่อย่าไปโมโหอย่าไปด่าวันนั้นเดี๋ยวเสียสติค่ะเช้ามาเสียสติไปเลยค่ะอย่านะคะเดี๋ยวเสียสติเดี๋ยวไม่รวยนะเดี๋ยวไม่สวยเราต้องนั่งยิ้มปล่อยเขาค่ะเขารีบเรายังไม่ค่อยรีบนะคะปล่อยให้เขาไปนะคะเราตรวจเช็คเครื่องเรียบร้อยแล้วเราสตาร์ทรถออกไปทำงานจากเพชรนี่เป็นไงคะเหมือนคน ลูกบอกว่า อุ๊ยตายแล้วมีลูกแล้วเหรอมีแล้วค่ะอายุประมาณนี้ไม่มีลูกก็แปลกแล้วนะคะ ก็คือว่าลูกบอกว่าอาจารย์นะบ้า พูดคนเดียวค่ะพูดคนเดียวอะไรหรออาจารย์นั่งสวดมนต์ไปในรถค่ะนี่แหละค่ะจุดดีเวลาไม่มีไปทำงานรีบค่ะก็นั่งสวดมนต์ในรถนี่แหละค่ะจำได้มั่งไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็จำได้เองค่ะก็ขอแนะนำกันอย่างนี้แล้วกันนะคะทำดีแล้วค่ะเนี่ยทำดีแล้วสวดมนต์ค่ะนะคะผู้โชคดีค่ะผู้โชคดีประจำวันศุกร์ที่15 มีนา 2562 นะคะผู้โชคดีวันนี้นะคะก็ผู้ที่เกิดวันพุธวันศุกร์ค่ะวันพุธวันศุกร์นะคะคือผู้โชคดีค่ะนะคะวันพุธวันศุกร์เอาเลขไปเลยไหมคะเอาเลขไปเลยไหมคะ ไม่แลดอยู่ยะ เลขนะคะ93ค่ะ62ค่ะ625ค่ะ93625ค่ะนะคะเพื่อนๆผู้ที่เกิดวันพุธวันศุกร์นะคะนำเลขเลยค่ะ 3625 นะคะ เลขสวยประจำวันนี้นะคะ ใครที่ดูไม่ทันหรือสนใจเลข ทุกๆวันของอาจารย์เมรี่เข้าไปที่เพจอาจารย์เมรี่เลยค่ะ เพจอาจารย์เมรี่นะคะอเมรี่ เลขสวยรวยมากค่ะ เข้าไปดูเข้าไปชมและกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เมรี่ แล้วก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์เมรี่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เมรี่ด้วยนะคะ เรานำเลขสวยรวยมากตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ทุกวันทุกนาทีได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวตักศิลาทุกท่านนะคะ ใครสนใจเรียนโทรเข้ามาได้นะคะ 092-313-2723 นะคะ แล้วก็เรามีเลขสวยรวยมากให้ทุกวันนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวตักศิลาทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังถูกหวยลอตเตอรี่งวดนี้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ติดตามจากเมรี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ